ค่ะ เช้าวันพุธที่ 13 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ กุ้งวังอานะคะ วันนี้ก็พบ
ป่วยน่าจะป่วย
ป่วยนะคะ
อันนี้มันตายในโง่นานแล้วอันนี้ก็เพิ่งตาย สองตัวได้ตัวเล็กไม่รอด
ป่วยนี่ดูยังไงคะ รู้ว่าตาย
ก็
ตัวนิ่มไหมคะ
นิ่ม มันก็นิ่มๆอาจจะลอกคราบมั้ง
อืม
อันนี้นิ่มกว่านี้อันนี้มันตายนานแล้วไง
อืม
แต่ไม่รู้ว่ามัน คงป่วยแหละไม่ป่วยมันคงเนื้อมันนิ่มพวกเราไม่รู้เรื่องเราไม่เก่ง ใส่ไปก็เท่านั้นนะมันก็มีตายรายวัน
นี่นะคะ
ปลาน้อยก็น่าจะติดดีกว่าเมื่อวานหน่อยเมื่อวานปลาเยอะเนี่ยปลามีแค่นั้น
กิจกรรมยามเช้านะคะ 8 นาฬิกาของสองพ่อลูกค่ะ พายเรือไปตกปลานะคะ ค่ะ เช้าวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 นะคะ ช่วงนี้ยังไม่ถึงลอยกระทงนะ แต่ก็ใกล้แล้วค่ะ วันนี้กุ้งขาวออกเยอะนะคะ ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ ไหนขอดูกุ้งตัวที่หางขาดหน่อยค่ะ กุ้งตัวนี้นะคะ หางเป็นสีชมพูแล้วก็ขาดนะคะ เหมือนโดนอะไร กินแหวกอันนี้นะคะ
ตัวนี้
ตัวนิ่มเหลวเละเทะเลยค่ะ
เนี่ย ดูการงอ
น่าจะมี เป็นการเป็นทอร่าอย่างหนึ่ง แต่ว่าพลิกให้หน่อยค่ะว่าจะสังเกตยังไงจากภายนอก
สังเกตไม่ได้
คือบางทีไม่รู้มันก็อ้าวลอกคราบอะไรเงี้ย
อ๋อ มันอาการไม่เหมือนกันนะ ก็มันไม่แข็งแรงสีมันเปลี่ยนกับเพื่อน
เป็นเม็ดๆนะคะ อันนี้เป็นเม็ดๆดวงขาว
แต่ ถ้ามันตายนานก็เป็นอย่างนี้เลยเนี่ย
อู้
อยู่ใน มีทุกวันแหละก็ต้องเอาออกทุกวัน นี่ครับนี่คืออาหารธรรมชาติ จากวังบ้านนะครับเคยวังบ้าน 14 พย 67 นะครับก่อนลอยกระทง1วัน ความอุดมสมบูรณ์ของวังบ้าน ก็คือมีอาหารธรรมชาตินะฮะ เคยเพียบอันนี้เราเอามาเลี้ยงอนุบาลกุ้ง ที่ไม่มีพวกขายนะครับ นี่นะครับ วิดีโอซะหน่อย เรือนี้เอามาเดือน2เดือนแล้วมั้งเนี่ยกำลังซ่อมบำรุง
ถ่าย before แบบ after อะ
นี่นะครับการเอาโอ้โหเดี๋ยวนี้มืออาชีพครับเขา
หลุดแล้ว
ปลดได้หลุด